ดูซิว่าสิ่งเหล่านี้เกี่ยวกับการขายหรือไม่ มาดูกันค่ะ ฆ่าสัตว์ ทำให้ เจ็บป่วย ลักทรัพย์ ทำให้เสียทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม สร้างศัตรู ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดปด จะไม่ได้ ความจริงจากคนอื่น และดื่มสุรา จะเป็นคนเสียสติ หรือสติฟั่นเฟือน ที่พูดไปนี้ผลที่ได้รับทั้งหมด พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ จะเชื่อหรือไม่ก็อยู่ที่ลูกๆพิจารณาเอง มาลองดูผล นี่คือผลที่แม่จิ๊บ พูดไปเนี่ย พระองค์บอกว่านี่คือผลอย่างเบา ถ้าผลอย่างหนักคือ ตกนรก ไปเป็นเดรัจฉาน ไปเป็นเปรตวิสัย เหมือนกันทั้งห้าข้อ เกี่ยวไหมคะ กับการขาย ลูกๆพิจารณาเอง ทบทวนไหมคะ มาจากไหนคะ คำนี้ก็มาจากศีลห้าข้อสำหรับ ที่ไม่ใช่ คือ คือคนธรรมดาน่ะ คนอย่างพวกเราเนี่ย ถือศีลห้าข้อ ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามห้าข้อนี้ เราจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้คือสิ่งที่อยากให้ลูกลองพิจารณา และให้พึงระวัง เพื่อให้งานเราก้าวหน้า ถ้าป่วยล่ะ เห็นไหมคะ ฆ่าสัตว์บ่อยๆ ทำให้เราป่วย ทำให้เราอายุสั้น หนักไปกว่านั้นคือ ตกนรก เป็นเดรัจฉาน หรือเป็นเปรตวิสัย ตายไปเป็นเปรตอะ เปรตวิสัยอะ ลักทรัพย์ ก็ทำให้เราเสียทรัพย์ อ้าว ถ้าทำให้เราเสียทรัพย์ ไปขายอะไร อยู่ๆก็เกิดรถเฉี่ยวรถชนขึ้นมายุ่งไหมลูกขา มีเหตุที่เสียทรัพย์ อันนี้ก็ รีเพลย์ฟังเอา แม่จิ๊บขายประกันมา สามสิบเจ็ด สามสิบแปด ปี ลูกๆก็คงงงว่าโอ้ หกสิบแปด ปีแล้วยังทำงานอยู่เหรอแม่จิ๊บ ไม่หรอกค่ะ ทำเพจอย่างเดียวนอกนั้น ลูกสาวอายุยี่ อายุ สี่สิบสี่ ปีก็มาช่วยแล้ว ทั้งลูกเขยทั้งลูกสาวและลูกชายคนเล็ก ทั้ง ลูกสาวและลูกทั้งลูก ลูกสะใภ้ <laughs> กับลูกชายคนเล็กก็มาช่วยแล้วแม่จิ๊บก็ทำเพจอย่างเดียวนะคะถ้าหากไม่ทำเดี๋ยวแม่จิ๊บอายุสั้นนะคะลูกขา นะคะ มันไม่ได้เคลื่อนไหวก็คือเราไม่ active ก็จะทำให้เรา ร่างกายอ่อนแรงนะคะ โอเคค่ะลูก ไตร่ตรองนะคะศีลห้าข้อ หวังว่าเราคงได้ทำงานร่วมกันขอทุกคนโชคดีค่ะ